คล Fusion Excel Quantum Pendant เป็นเหรียญที่มีพลังสกาล่าหรือพลังออร่าซึ่งเป็นพลังธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการทำให้น้ำมีการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลให้เล็กลงและมีคุณประโยชน์ต่อการดำรงชีพของมนุษย์พร้อมด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พลังธรรมชาติผสมผสานกับศาสตร์แห่งการแพทย์เชิงบูรณาการในการรักษาผู้ป่วยอย่างได้ผลและแขกรับเชิญพิเศษศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระผู้ศึกษาวิจัยต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุอิโมโตะเกี่ยวกับเหรียญพลังสุภมงคลและน้ำนาโนเพื่อชีวิต พบกันที่ห้องประชุมใหญ่ชั้นหกห้าง เจ เจ มอลล์ถนนกำแพงเพชรสองเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครในวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาบัตรราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทแถมฟรีเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้หนึ่งชิ้นมอบให้เฉพาะผู้เข้าร่วมสัมมนาเท่านั้น ติดต่อซื้อบัตรด่วนมีจำนวนจำกัดสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สนับสนุนโดยบริษัท Fusion Excel จำกัดบริษัทเกตออนเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Excel Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดตัว พอหมอห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่แล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
เหมือนผมไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่แหละคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่พี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
ผมกล้าคุยว่า เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวด
ตอนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหาย
ครับ
ไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
แล้วสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลังให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทหารของแผ่นดิน เรากำลังอยู่กับท่านอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ อยู่กับนายทหารที่ไม่เคยมี ความรู้สึกว่าความเป็นทหารของตัวเองนั้นผ่านไปตามวัย อายุเจ็ดสิบกว่าแต่ว่าเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตทหารใหม่อย่างน้อย ก็เป็นครู เป็นพี่เป็นพ่อเป็นเพื่อนเป็นผู้บังคับบัญชา แต่วันนี้เป็น ประชาชนที่มียศนำหน้าเป็นทหาร เพื่อนำเรื่องราวต่างๆของทหารนั้น มาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ อาจจะไม่เคยมีพลเรือน หรือว่าสังคมใดทราบมาก่อนว่าการที่บุคคลได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี ถือว่าเป็นยอดลูกผู้ชายชาตินักรบจริงๆแล้วก็วันนี้ เราก็กำลังกล่าวถึงนายทหารท่านหนึ่งในหลายๆท่าน ที่มีเกียรติภูมิแห่งแห่ง ชีวิตและบุคคลนี้ก็เป็นที่ที่ท่านพลเอกกิตติรัตนฉายานั้นให้ความเคารพเป็นพิเศษด้วย แล้วท่านก็ได้ จากโลกนี้ไป อย่างภาคภูมิใจสมเกียรติกับการเป็นชายชาติทหาร เป็นนายทหารพลร่ม เป็นนายทหารผู้ปฏิบัติภารกิจเป็นนักรบตลอดชีวิตจนถึงนาทีสุดท้ายเลยทีเดียว
ครับ
อยากให้ท่านนำเสนอต่อครับ
ครับครับ คือ คือเมื่อเมื่อท่านกลับมาสอนที่โรงเรียนเสนาธิการแล้วท่านก็อาสาสมัครไปเป็นผู้พัน
พันเอกเจริญทองนิ่ม
อ่าเป็นพันโท
พันโท
พันโท
ครับ
พันโท พอไปไปเรียนเสนาธิการญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ
กลับมาก็สอนโรงเรียน เสนาธิการทหารบก แล้วก็สมัครไปเป็นผู้พันเพื่อไปไปปราบพคค
ตอนได้ ตอน ตอน ตอนได้เครื่องได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้เป็นพันเอก
ก็เป็น พันพันโทนะพอได้รับก็ได้เลื่อนเป็นพันเอก อย่างพี่เจริญก็เป็นผู้พันที่ชั้นเยี่ยม นะชั้นเยี่ยมผู้พัน เป็นทหาร อาชีพแท้เลย
ท่านได้ไปเผาศพ
ไม่ไม่ได้ไปผม
อ๋อ
ผมก็ทำงานอยู่ทางใต้นะ
อ๋อ
ทำงานกันทีนี้ ทหารก็เรียกท่านพี่เริญว่าพ่อนะ แล้วก็ท่านก็เป็นครู เป็น ดูแลทหารเหมือนลูก แล้ว เป็นเพื่อนร่วมตายกับทั้งนายทหารนายสิบและพลทหารก็ทำให้เป็นที่รักใคร่ของ ของ ของลูกน้องในกองพัน แล้ว กองพันนี้ได้ถูกส่งไป ปฏิบัติหน้าไปปฏิบัติการที่เขาค้อ นะ ยุทธการเขาเรียกว่ายุทธการเจดีไอ้ดอนเจดีสอง ซึ่งทำ ทำการรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตเขาค้อ พี่เจริญก็หรือพันโทเจริญก็นำกำลังออกปฏิบัติการด้วยตนเองตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับ เขาลงไปควบคุม บก.ควบคุมนำทหารใต้บังคับบัญชาเดินฝ่าไปเพื่อไปสร้าง ฐาน เพื่อเอาปืนเอาเอาปืนสนามลงไปแต่ต้องต้องเดินขึ้นเขาไปเพื่อ
ครับ ปืนใหญ่และปรส
อ่าอ่าเพื่อไปสร้างเขาเรียก landing zone เพื่อจะเอา
อาวุธหนักเข้าไป
ให้เขาเอาอาวุธหนักเข้าไปนะ แล้วก็ท่านก็ทำสำเร็จนะท่าน เดินขึ้นเขาเขาเขาซึ่งมีความสูงตั้งตั้งเท่าไหร่ เก้า เก้าร้อยสี่สิบเมตร พา พากองพันทหารท่านขึ้นไป ในในที่สุดท่านก็ขึ้นไปถึงแล้วก็เขาเรียกว่าทางภาษาทหารเขาเรียกสามารถสถาปนาที่มั่น และจัดตั้งฐานยิงสนับสนุนเอาปืนใหญ่ไปนะ ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก พยายามทำตั้งหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จ พอพี่ส่งพี่เจริญไปก็ ทำสำเร็จก็สามารถที่นำปืนใหญ่ ไปไว้ตรงนั้นเพื่อขัดขวางการเคลื่อนเคลื่อนไหวของข้าศึกปืนใหญ่สามารถจะยิงกระสุน ระยะไกลได้ นะครับ เมื่อเขาเมื่อได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะเขาก็ เขาก็สร้าง landing zone เขาเรียก landing zone หรือที่ส่งลงอ่ะเพื่อเอาปืนใหญ่ลงก็โอเคทุกอย่างเรียบร้อย พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็มีการผลัดเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนกำลัง เขาก็ทางบก.ซึ่งอยู่ข้างล่างก็เรียกให้พี่เจริญลงมา
ครับ
แต่ตอนตอนแรกท่านก็ไม่ลง ท่านก็ไม่ลงท่านก็ แต่ตอนหลังเมื่อมีการเปลี่ยนก็ท่านก็เป็นส่วนหลังที่สุด เรียกว่าเป็นการ เคลื่อนย้ายกำลังลงจาก ฐานบนเขาเนี่ยลงเป็นส่วนหลัง ตอนนั้น พลเอกพิจิตรกุลวานิชท่านเป็นพันเอกแค่นั้นเองนะ
ครับ
ท่านคุมอยู่ตรงนี้ ก็ พี่พิจิตรเนี่ยพันไอ้พลเอกพิจิตรซึ่งในวงการทหารเรียกว่าเสือใหญ่ หรือพี่เสือใหญ่อะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นที่รู้กันในกองทัพบกเลยนะท่านก็ควบคุมอยู่ตรงนี้ พี่เจริญนี่ได้ได้นำกำลังกองพัน ส่งทางอากาศที่หนึ่ง เคลื่อนออกจากฐานปืนใหญ่เพื่อกลับมาที่ตั้ง ทางทางข้างล่างทางพื้นราบนะก็ลงมา ซึ่ง ซึ่งเป็นเส้นทางที่ อันตรายอย่างมาก แทนที่พี่เจริญจะนั่งคอปเตอร์ลงมาซึ่งมาได้เป็นผู้พันนะ
ครับ
คอปเตอร์ก็มีนั่งแต่ท่านไม่นะท่านเดิน เป็นอย่างนี้ตลอดท่านจะนำ นำกองพันตลอดกองพันหนึ่งจริงๆก็มีคนประมาณ ไม่ถึงพันหรอกประมาณเจ็ดร้อยหรือเก้าร้อยคน
สองกองร้อย
ท่านจะอยู่ตลอดก็เป็นเป็นขวัญใจของ ของลูกน้องกันนั่นเอง ในขณะกำลังเคลื่อนย้ายอยู่นะครับ ต่อหน้าข้าศึก ระหว่างการเคลื่อนย้ายก็ร้อยเอก ทศรถเมืองอ่ำเคยได้ยินไหม
สนิทกันดีครับ
อ่าเดี๋ยวน้องๆนะน้องลองอธิบายให้
เป็นพลเอกแล้ว ครับ
ท่านผู้ชม ให้รู้จักคนนี้หน่อยสิ
ท่านพลเอกทศรถเมืองอ่ำเนี่ยเมื่อท่านไปรบ แล้วก็ครั้งหนึ่ง ท่านเองก็เข้าใจว่ามียศเป็นร้อยโทหรือร้อยเอกขนาดนั้นแล้วก็โดนกับระเบิดขาขาด แล้วก็ ท่านเองก็ได้ถูกส่งมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้ววันที่ท่านพักรักษาตัวอยู่นั้นเนี่ย ท่านพลเอกทศรถเมืองอ่ำก็ รู้สึกว่าจะถอดใจละ ชื่อเล่นชื่อพี่น้อย
อืม
นะครับรุ่นเดียวกับท่าน พลเอกสะพรั่งรุ่นเดียวกับพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขก็เป็นเพื่อนรักกัน
อืม รุ่น รุ่นเจ็ดรุ่นเจ็ด
ครับ เป็นเพื่อนรักกัน ปรากฏว่า ขณะที่พลเอกทศรถเมืองอ่ำเนี่ย ท่าน ถูกตัดขา แล้วก็รู้สึกว่าถอดใจแล้วชีวิตนี้เนี่ยไม่ได้รับราชการแล้ว ก็เป็นข่าวดี คือทราบก่อนห้านาทีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านทรงเสด็จเยี่ยม
อืม
เป็นกรณีพิเศษเลย นะครับพลเอกทศรถร้อยเอกทศรถขณะนั้น ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จเยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยประมาณเพียงห้านาทีเท่านั้นเอง แล้วเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเยี่ยมแล้วก็ ผมจำความได้ว่า ท่านพลเอก ท่านร้อยเอกทศรถก็กราบทูล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ในทำนองว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะ รับใช้พระองค์ท่านในกองทัพได้อีกต่อไป เพราะว่าเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงใช้ นิ้วนะครับ <laughs> ภาษา ทั่วไปเรียกว่านิ้ว นะฮะมาจี้ที่หน้าผาก นะครับพระองค์ท่านทรงแตะที่หน้าผาก แล้วพระองค์ท่านก็ทรงมีพระองค์ก็ทรงตรัสต่อร้อยเอกทศรถเมืองอ่ำว่า ก็รับใช้ ประเทศชาติด้วยสมองสินะครับเท่านั้นเอง นะครับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงตรัสเท่านั้นเอง ก็ทำให้ร้อยเอกทศรถเมืองอ่ำมีกำลังใจ แล้วก็รับใช้ประเทศชาติจากนายทหารขาขาด นะครับมาเป็นผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตำแหน่งสุดท้ายก็รองปลัดกระทรวงกลาโหม ชื่อว่าพี่น้อยนะครับยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ภาคภูมิใจเหลือเกิน
ครับ
นะครับเป็นได้ถึงพลเอกเลยนี่คือพลเอกทศรถ
ใช่ แล้วท่านก็ได้รับเหรียญรามานะ
ครับเมื่อกี้จำได้
คุณดอนเดียวคุณดอนอ่าใช่ไหมทศรถคือตอนนั้นร้อยเอกทศรถ
ครับ
เมืองอ่ำนี่ ท่านเป็นผบร้อยเดินนำท่านก็มองเห็น เคลื่อนย้ายกลางคืนนะเคลื่อนย้ายกลางคืนในการนี้ที่พูดเนี่ยเวลากลางคืนก็เห็นแสงไฟ
ครับ
แสงไฟก็รายงานมาที่ผู้พันว่าคราวนี้มันมีแสงไฟอยู่ตรงนั้น ผู้พันท่านก็จัดกำลังเลยเพื่อไปพิสูจน์ท่านไปเองเลยไง จัดกำลังไปพิสูจน์ไปเอง พอ พอ เดินทางออกไปจากเส้นทางไปหน่อยหนึ่งเพื่อไปพิสูจน์ทราบว่าคืออะไรก็เสียงระเบิดตูมขึ้นมา ตูมขึ้นมา ทุกคนบอกว่าระเบิดระเบิดก็เข้าไป ก็เจอผู้เจอผู้พันแต่ท่านยังไม่เสียชีวิตนะ
ครับ
ท่านไม่เสียชีวิต ทุกคน ทุกคนก็บอกว่าท่านผู้พันเจริญ ถูกกับระเบิด ขนาดใหญ่ ซึ่งขนาดใหญ่มากแต่ท่านไม่ยังไม่เสียชีวิต พี่เสือพี่เสือพี่เสือนะ
พลเอก พันเอกพิจิตร
พันเอกพิจิตรกุลวณิชนะในเล่าในหนังสือ
กุลวณิช
อนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพพันโทเจริญว่านักรบหนุ่มของเราไม่ได้ปรีปากร้องออกมา นอกจากกัดฟันกัดกรามแน่น ร่างชุ่มเลือดของเขาดิ้นรนไปมาด้วยความเจ็บปวด อย่าง แสนสาหัสแต่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดให้ใครได้ยิน ทุกคนช่วยกันนำเขาออกจาก ออกมาอย่างทุลักทุเลภายใต้ความมืด ท่ามกลางภูมิประเทศอันทุรกันดารและ การขัดขวางจากข้าศึก เราพยายาม ยื้อหยุด ยุดชีวิตของเขาอย่างสุดความสามารถทั้งห้ามเลือดและให้น้ำเกลือนะครับนี่เขาเขียนมาแต่เขาก็ จากเราไปในที่สุดคือท่านก็เสียชีวิต พันโทเจริญนี้ได้มาถึงหน่วยของเขาอย่างผู้นำและก็จากไปอย่างผู้นำในหน่วย ทหารราบ ส่ง ทางอากาศ ที่เขาได้ร่วมกันปลุกปั้นก่อตั้งขึ้นมากับมือ ท่านรู้สึกจะเป็นผู้พันคนแรกด้วยนะ
ครับ
และเป็นหน่วยที่เขารักยิ่งชีวิตอีกทั้งยังเป็นหน่วยที่เขาได้อยู่ร่วมรบจนวาระสุดท้ายท่ามกลางเพื่อนร่วมตายของเขา เพราะนั้นพี่เจริญได้ทำหน้าที่ เป็นผู้บังคับบัญชาที่เยี่ยมที่ดี ท่านอาจจะ อาจจะโดนกับระเบิดก็ตามไม่ถึงกับมาติดดาบปลายปืนมาสู้รบกันอย่างนั้นนะแต่ท่านมีความกล้าหาญ
ครับ
ท่านโอเคท่านได้รับทราบว่าท่านก็เข้า เป็นคนนำไป ลาดตระเวนเลยพี่เพื่อพิสูจน์ทราบนะ ซึ่งมีคนอาจจะ ติงว่าเอ๊ะท่านเป็นผู้พันไม่ควรจะนำแต่แต่เป็นเรื่องเมื่ออยู่ในสนามเราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะใช่ไหมคุณดอนว่าเอ๊ะนี่ผู้พันควรจะออกไม่ผู้พันมันถึงเวลาวิกฤตอันหนึ่งผู้พันเขารู้ว่ากำลังใจของทหาร
ครับ
ในกองพันเป็นไงบ้างบางทีเขาต้องแสดง ความเป็นผู้นำที่จะต้องออกไปในภาวะวิกฤตอันนั้นก็ได้ไม่ใช่ออกไปด้วยความ โง่เขลาเบาปัญญาไม่ใช่บางคนเขาอาจจะมองอย่างนั้นแต่ไม่ไม่ใช่นะ วีรกรรมของพี่เจริญนี้เป็นที่ยกย่องและเลื่องลือกันในหมู่ทหารหัวแดงทั้งหลายหมวกแดงไม่ใช่หัวแดง
ศูนย์สงครามพิเศษ
ศูนย์สงครามพิเศษ เพราะว่า เป็นผู้ที่เยี่ยมและในขณะนี้ก็มีการ มีรูปนะ
ครับ
ปั้นรูปของท่าน เป็นอนุสาวรีย์ไว้เพื่อ ให้ทหารรุ่นหลังเคารพและสักการะ ซึ่ง การที่ผมนำเอา พี่เจริญมาเป็นแบบอย่างนี้เราอยากจะยกย่อง ให้
วีรบุรุษชาตินักรบ
วีรบุรุษนักรบให้นายทหาร ชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งดูแลกองทัพบกอยู่หรือนายทหารเด็กๆซึ่ง กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในภาคใต้หรืออยู่ตามแนวชายแดนทั่วประเทศหรือแม้แต่อยู่ในกรุงเทพได้มีความสำนึกว่า เราเคยมี วีรบุรุษรุ่นพี่ของท่านนะได้ทำหน้าที่อย่าง อย่างสมบูรณ์อย่างน่ายกย่องอะไรนี่มีอยู่ และมีมากด้วยเราไม่สามารถที่จะนำเอาวีรกรรมของผู้ที่ได้รับเหรียญรามาจำนวนตั้งเกือบสองร้อยที่เราเราได้รับเกียรติให้นำมาอ่านในหน้าที่นี้ให้พวกท่านทราบนะก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ ที่น่ายกย่อง เหนือสิ่งอื่นใดที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบคือ มี พี่เจริญไม่รู้ว่ามีบทกลอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมี พระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานให้แก่ผู้บังคับกองพัน ทรงทางการที่หนึ่งนอกเหนือจากโปรดเกล้าพระราชทานยศเป็นพลตรีให้แก่นักรบผู้นี้แล้ว นะครับ ได้ บทกลอนพระราชทานซึ่งถูกนำมาแปลง มาแต่งเป็นเพลงปลุกใจในภายหลังมีเนื้อความว่าผมอยากให้คุณคุณดอนอ่านหน่อยเพราะว่าเสียงดีนะ ผมเสียงคนแก่
เขาคือวีรบุรุษแห่งศูนย์สงครามพิเศษ พันโทเจริญทองนิ่มผู้ประสบเหตุสิ้นชีพในหน้าที่ณห้ากุมภาพันธ์หนึ่งเก้าแผนยุทธการดอนเจดีกล่าวกับผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยวจีชายชาติอาชา ใต้ร่มไม้ใบบังหว่างไพรสน ที่ร่วงหล่นทับถมจมพื้นล่า ดุจชีพที่พลีร่างกลางพนาท่วมกายาเลือดกำซาบอาบผืนดิน สีแดงฉานแห่งเลือดไม่เหือดหายเลือดเผ่าไทยไหลเป็นสายมิสิ้นสุดมิสุดสิ้น ทั้งน้องพี่ปกปัตภีด้วยชีวิน แม้ธรณินถิ่นแหลมทองปองผูกพัน น้องเอ๋ย แผ่นดินนี้เลี้ยงเผ่าไทยหลายชั่วโคตรเราอยู่อย่างสันโดษรักสุขสันต์ หากใครหมิ่นถิ่นเราเข้าโรมรัน หลังเลือดมันเส้นสวง ปวงบัพชน เราไม่ก่อความร้าวฉานต่อบ้านเกิดไม่ตักตวงกำไรเลิศมุ่งหวังผลไม่หลีกเลี่ยงหน้าที่ ป้องผองเผ่าตน ไม่ดันด้นไปเฟื่องฟูอยู่ต่างแดน น้องเอ๋ย เกิดมาได้เป็นไทยใช่ทาสเขา ชีพคนเราต้องแตกดับอย่างมั่นแม่น จะต้องตายตายอย่างไรไม่เหมือนแม้น ตายเพื่อแผ่นพระสุธามาตุภูมิ เป็นเวลานาทีสุดท้ายพอดี
ครับ ก็สิ่งที่ผมกับคุณดอนได้นำมาเสนอ ให้ผู้มีเกียรติได้รับทราบความเป็นมา ของ ของเรื่องของ เหรียญรามาธิบดีซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดอย่างน้อยก็ให้
ครับ
นักเรียนนายร้อยหรือ นักเรียนทหารทั้งหลายได้รับทราบหรือทหารซึ่ง ซึ่งเข้ามารับราชการแต่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะ
ครับ
หรือให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบว่าเรายังมีผู้ที่ ทหารของแผ่นดินมียังมีอยู่บางคนก็เกษียณอายุแล้วบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ยังรับราชการอยู่ยังมีนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีซึ่ง
ครับ
เป็นบทสรุปคือว่า บุคคลเหล่านี้คือทหารของแผ่นดิน
ครับเราพักสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ
นะครับ
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่
เตรียมพบกับนักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงก้องโลกเจ้าของผลงานการวิจัยเกี่ยวกับความมหัศจรรย์แห่งน้ำดร.มาซารุ อิโมโตะผู้ค้นพบความลับจากธรรมชาติที่มีคุณประโยชน์อย่างล้ำค่าแห่งการดำรงอยู่ของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เป็นผู้ค้นพบว่าน้ำสามารถบันทึกความจำและตอบสนองต่อการสื่อสารในรูปแบบต่างๆของมนุษย์ได้เช่นเสียงสวดมนต์เสียงเพลงเสียงการกล่าวประโยคสร้างสรรค์ต่างๆเป็นผู้ให้การรับรองว่าเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant เป็นเหรียญที่มีพลังสกาล่าหรือพลังออร่าซึ่งเป็นพลังธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการทำให้น้ำมีการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลให้เล็กลงและมีคุณประโยชน์ต่อการดำรงชีพของมนุษย์ พร้อมด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พลังธรรมชาติผสมผสานกับศาสตร์แห่งการแพทย์เชิงบูรณาการในการรักษาผู้ป่วยอย่างได้ผลและแขกรับเชิญพิเศษศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระผู้ศึกษาวิจัยต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุ อิโมโตะเกี่ยวกับเหรียญพลังสุภมงคลและน้ำนาโนเพื่อชีวิต พบกันที่ห้องประชุมใหญ่ชั้นหกห้าง เจ เจ มอลล์ถนนกำแพงเพชรสองเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครในวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาบัตรราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทแถมฟรีเหรียญพลัง